สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ มาอัปเดตการรีโนเวทรั้วรีโนเวทบ้านค่ะ ก็ฉาบรั้วเสร็จแล้วเนาะแล้วก็มาทำรางน้ำนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทำรางน้ำรอบบ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะ ด้านนี้ในตัวโรงรถเนาะป้าบัวก็ สั่งท่อ PVC 6 นิ้วมาค่ะ ลอด เนี่ยค่ะ เราก็จะเทปูนทับเนาะเนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น รางน้ำเนาะโผล่ออกหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าทำรอบบ้านเลย น้ำก็จะออกหน้าบ้านมันเป็นน้ำฝนค่ะ เป็นน้ำธรรมชาติเนาะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ ก็อัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะ อันด้านนี้ก็คือเมื่อก่อน ให้ช่างมาเท พื้นปูนหน้าบ้านค่ะ แล้วก็เขาก็เท ถึง รั้วเลยเนาะปิดสนิทก็ให้น้องเขยแยกเมื่อวานนี้1 วันค่ะแยกแล้วก็เขาก็จะ เทปูนทำเป็นรางน้ำเนี่ยค่ะ อันไหนมันมีปัญหาเราก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ามันจะได้ดี จนกว่ามันจะดีค่ะ ด้านนี้ก็ทำเสร็จแล้วค่ะ รางน้ำทำแล้วก็ฉาบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชายคาเนาะ ป้าบัวแหงนดูชายคาชายคานี่ก็ต้องทำรางน้ำค่ะ เพราะว่า มันน้ำเวลาฝนตกเนาะมันก็จะตกเข้ามาในโรงรถ เรานี่ เพราะว่ารางน้ำเราอยู่ติดรั้วแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องทำรางน้ำ ทำรางน้ำลงรางน้ำตัวข้างล่าง ข้างบนก็เป็นรางน้ำอีกทีนึงเนาะทำลงมาข้างล่าง ไม่งั้นนี่ ตรงเนี้ยน้ำท่วมแน่นอน เพราะว่า ทีแรกเทตรงเนี้ยก็ว่าเทสูงแล้วเนาะพอมาเทหน้าบ้าน หน้าบ้านนู่นมันสูงกว่านี่อีก ใจของป้านะ ก็จะเทให้มันสูงระดับเดียวกัน แต่อันนี้ มันเป็นความคิดของลูกเนาะลูกเขาเทแค่นี้เราก็เอาแค่นี้นี่ เขามาเท อันนี้ ป้าเทไว้ก่อนแล้ว เทปูนไว้ก่อนแล้ว เนี่ยห้องนี้เนาะอันนี้ โอ้ยลูกชายมาเททีหลัง ถ้าเป็นใจป้าบัวนั่นก็จะเทเท่าสูงระดับเดียวกันกับหน้าบ้านเลย น้ำก็จะได้ไม่ท่วม อันนี้มีปัญหาแน่นอน มีปัญหาว่าน้ำจะท่วม เพราะว่ามันต่ำ นี่รางน้ำทำเสร็จแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเป็นชายคาเนาะ มันก็มุงไม่สุด มุงไม่เต็ม ป้าเอาไว้ปลูกผักตรงนี้ ป้าไว้ปลูกผักตรงนี้ แล้วทีนี้ป้าก็จะทำรางน้ำตรงนู้นมานี่ มาลงรถนี่ ตรงนี้ก็จะก่ออิฐกันน้ำไหลมาจากนู่นมานี่เข้าลงรถเนาะ นี่ค่ะ จะก่ออิฐมานี่ แถบนี้ค่ะ แถบนี้ กันน้ำไหลมาจากด้านนู้น เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเป็นช่อง <laughs> ช่องรับน้ำเต็มๆ ฝนตกน้ำไหลเข้านี่แน่นอน อันนี้รางน้ำเนี่ยค่ะ ไหลมาด้านนี้ออกหน้าบ้าน นี่ค่ะ เราก็ต้องแก้ปัญหาให้ตัวเราเองเนาะ เพราะบ้านเรามันเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ ไปนู่น รอบ อันนี้พ่อบ้านเตรียมต่อเหล็ก ต่อเหล็กว่าจะใช้กี่ตัว แล้วก็จะได้ไปสั่งเหล็กเนาะ เนี่ย ต่อเหล็กจะใช้กี่ตัวนะคะ แล้วก็จะมันจะมีกี่ตัวอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เราก็จะได้ไปสั่งเหล็ก นี่ มาดูรางน้ำต่อนะคะ ฝาผนังฉาบแล้วก็เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็ทำให้แข็งแรงค่ะ แข็งแรง ด้านนี้ก็ทำรางน้ำมาถึงนี่ นี่ ไปนี่ ด้านโน้นทำรางน้ำออกหน้าบ้านแล้ว นี่ยังไม่ทะลุนะคะ เพราะว่าจะย้ายถังน้ำนี่ มาไว้มุมนี้ มาไว้มุมนี้ค่ะ จะเทปูนสักลูกนึง ให้มันสูง สูงระดับนี้แหละ สูงแบบระดับนี้ และทีนี้ก็เอาย้ายถังน้ำมาไว้นี่ ย้ายถังน้ำมาไว้นี่ แล้วก็ทำรางน้ำต่อ ให้มันติดกันตรงนั้นเลย ตรงกระเบื้องนั่นนะคะ มันมีรางน้ำอยู่ทะลุหน้าบ้าน สรุปแล้วคือทำรางน้ำรอบบ้านเลยค่ะ ทำรางน้ำรอบบ้าน ถังน้ำตรงนี้ก็จะย้ายไปนู่นเนาะ อันนี้เป็นบ่อซึมค่ะ บ่อซึมมีหนึ่งบ่อแล้วนี่ทำอีก ก็เป็นสองบ่อ เป็นบ่อซึม บ่อซึม ว่าจะเอามาใส่3วง แล้วทีนี้มันข้างล่างเป็นหิน ขุดไม่ไหวก็เลยเอาแค่2วงพอ ประมาณนี้ค่ะ ก็ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชม มาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวตลอดนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ